คิดว่าอาจจะทำให้รอยสิวลดลงได้
หลุมสิวอาจจะตื้นขึ้นความรู้สึกแบบเจ็บแบบทนได้ครับไม่มากครับ
ระหว่างทำก็จะรู้สึกร้อนๆแสบๆบ้างค่ะ
ก็รู้สึกพอใจมากเลยครับที่คลินิกก็น่ารักทุกคนเลยครับผม
เป็นสิวฮอร์โมนช่วงบริเวณคางค่ะแล้วก็มีสิวอุดตันบ้างจะขึ้นมาเป็นประจำทุกเดือนค่ะก็เลยทำให้มีรอยสิวค่ะ
มีเป็นหลุมสิวนิดนึงครับแล้วก็มีรอยดำรอยแดงจากสิวครับ เคยครับเคยทำมา2 ครั้งครับผมก็เหมือนรูขุมขนมันก็กระชับขึ้นนะครับผม
เคยทำมาก่อนแล้วค่ะแล้วก็ชอบเพราะว่า Pico Laser เหมือนช่วยในเรื่องจุดด่างดำค่ะ
ก็รู้จักผ่าน Facebook ครับตอนแรกก็หาดูการทำเลเซอร์เนี่ยครับของ Pico แล้วก็ไปเจอพวกบทความของอาจารย์วรพงษ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นเฟซของ iSky ขึ้นมาครับก็ดูแล้วน่าสนใจมาตรฐานดีอะไรประมาณนี้ครับ
พอดีมีน้องเป็นหมอค่ะแล้วเขาก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามด้วยแล้วก็ได้ศึกษามาแล้วว่า iSKyclinic เป็นคลินิกที่มีแต่ dermatologist ค่ะ
ก็คิดว่ารอยดำรอยแดงเนี่ยน่าจะจางลงครับแล้วก็หลุมสิวอาจจะตื้นขึ้น
คิดว่าอาจจะทำให้รอยสิวลดลงได้แล้วก็มีผิวหน้าที่ดีขึ้นค่ะ
โอเค ไหนคุณรุจิรดาเอียงนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็จะมีพวกเป็นสิว ยังมีสิวบ้างนะคะ ก็เลยแบบยุบไปใช่ไหมคะ เบนแซกนี่ใช้มานานหรือยังนะคะ
มันสักน่าจะใช้ได้เดือนกว่าๆแต่ก็หยุดก่อนมาทำเลเซอร์ประมาณเกือบอาทิตย์
ประมาณ1 เดือนนะคะ
ก็จะแสบๆร้อนๆหน้าบางจุดค่ะแต่คุณหมอแจ้งไว้แล้วค่ะเพราะว่าคุณหมอจะใช้พลังงานในแต่ละ ปัญหาของผิวอะค่ะ
ก็เหมือนมีอะไรมาดีดๆนิดนึงอะครับผมแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเจ็บแบบทนได้ครับไม่มากครับตอนนี้ก็จะแสบๆนิดเดียวครับผม
ระหว่างทำก็จะรู้สึกร้อนๆแสบๆบ้างค่ะก็จะมีพัดลมช่วย
คุณหมอน่ารักมากเลยครับให้คำปรึกษาดีมากเลยครับแล้วก็ยิงละเอียดมากครับตัวพิโคถ้าเราเป็นรอยแดงไม่มากก็ใช้พิโครักษารอยแดงรอยดำแล้วก็หลุมไปได้ครับที่ตื้นๆครับก็รู้สึกพอใจมากเลยครับที่คลินิกก็น่ารักทุกคนเลยครับผม